ครับที่สถานี หนองกันงานะครับ ตอนนี้ก็มีรถไฟเข้ารถอันนี้วิ่งจาก นครราชสีมาไปขอนแก่นนะครับ มีคนลงบ้างเล็กน้อย เป็นสถานีเล็กๆนะครับ อยู่ที่ บ้านหนองแมวนะครับ ชื่อบ้านสถานีบ้านหนองกันงานะครับ อยู่ที่ ตำบลด่านคนคบนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ สถานีบ้านหนองกันงา เป็นสถานีเล็กๆนะครับ คนขึ้นก็ไม่เยอะนะครับ เล็กๆนะครับ อันนี้มีคุณป้าคุณยายลงสองคนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมสถานีบ้านหนองกันงานี่นะครับ อันนี้ก็ให้รถไฟไป อีกแป๊บนึงก็ถึงสถานีบ้าน สถานีหนองแมวนะครับ ที่มองเห็นไฟนู่นครับ จะมีสะพานสูงขึ้น โอเคครับ ไปเดินดูสถานีกันนิดนึงครับ หนองแมวครับ สองโลกว่าไปทางขวาก็บ้านกระโดน อยู่ที่เขตอำเภอเมืองโคราชนะครับ ตอนนี้เราอยู่เขตตำบลด่านคล้าอำเภอ พนสูงครับ สถานีเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีที่ซื้อตั๋วนะครับ อยู่ บ้านหนองกันงาหนองแมว เป็นสถานี ขึ้น กับลงนะครับตอนเช้า ครับตอน รถไฟก็เข้าสถานีหนองแมวแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ส่วนมากเห็นก็รถจอดเช้า ตอนนี้สี่โมงก็รถมารับ คนลงด้วยนะครับ มารับมามาจอดคนลง ไม่มีฐานไม่ไม่มีที่ซื้อตั๋วนะครับ ไม่มีที่ซื้อตั๋ว อันนี้มาจากการเรียกกระโดดนะครับ ครับก็เป็นสถานีเล็กๆ แต่เขาว่าเล็กๆก็ สร้าง โอ อาร์ สร้างสวยกว่าสถานี ก่อนเยอะเลยครับ ยกพื้นสูง กันหนีน้ำนะครับ ครับ ก็มีโอกาสได้มาแวะเยี่ยมสถานีบ้านน้องกันงานะครับ ขอบคุณครับ ก็มีละ รั้วรอบขอบชิดนะครับ มีแต่ที่ขึ้นนิดเดียว ครับ มีที่ขึ้นนิดเดียว โอเคครับ บ้านน้องกันงาชื่อเพราะอะไรครับ ครับสวัสดีครับ